กราบ ก็วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัววันนี้ที่เปิดคลิปมาผมจะมาแนะนำตัวแบตพอดีมีรุ่นพี่ มาเอาแบตมาให้แบบเหมือนเอามาให้รีวิวอะแล้วก็มาให้ผมใช้ส่วนเขาทำแอร์กับตัวนี้กับตัวนี้มาให้มันแบบว่าเท่ากันอันนี้เป็นแอร์ อันนี้แอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเอ่อเจ็ดร้อยวัตต์ส่วนอันนี้อันนี้เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็ส่วนอันนี้แบตเนี่ยมันตกสองร้อยแปดสิบแอมป์จะเปิดกับเปิดคู่กันตัวนี้เขาทำมาเป็นคู่กันเลยเปิดคู่กันเนี่ยประมาณสิบชั่วโมงบวก ตัวนี้ก็แอร์ตัวนี้ก็จะมีสายไฟแบบนี้ก็คือเป็นตัวแปลงสองร้อยยี่สิบให้ไปแล้วก็ใช้ได้กับสองร้อยยี่สิบแต่เราไปเจออุทยานเนี่ยเราค่อยค่อยใช้ไฟถ้าเลยเราไปแล้วมีอุทยานอุทยานก็มีไฟให้สองร้อยยี่สิบเราถึงใช้แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราไม่เจอ เราไม่มีไฟเราก็ใช้ยี่สิบสี่เลยก็คือเนี่ยครับยี่สิบสี่ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าตัวนี้เนี่ยครับเดี๋ยวรบกวนกล้องเดินเดินเดินมาเสียบตรงนี้หน่อยครับผมอ่าโอเคลดลดได้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมเสียบเข้าไปนะนี่ผมเสียบเข้าไปแล้วผมก็หมุนอย่างนี้ อ่าผมหมุนแล้วอ่าโอเค แล้วผมก็มาเสียบตรงนี้ ตรงนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นี่เขาเขียนไว้ อันนี้สองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับเปิดคู่กันแล้วหลังจากนั้นผมก็เปิดสวิตช์นี่สองร้อยยี่สิบเฮ้ยไม่ใช่สองร้อยขอโทษครับ ยี่สิบสี่โวลต์เปิดปุ๊บทีนึง อันนี้คือเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องแบตตัวนี้เขาเป็นตัวตัวทำตัวอย่างมาให้นะครับทำสั่งทำได้อันนี้ราคาไม่แพงนะผมบอกให้ได้เลยสองร้อยแปดสิบแอมป์ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นี่มาดูครับ เปิดแล้วครับแอร์ รอทำงานครับ นี่แอร์มาแล้วครับ เดี๋ยวให้ฟังเดี๋ยวให้ฟังนี่ครับบุบบับบุบบับบุบบับอย่างนี้ครับ แอร์เนี่ยก็จะลดและปรับองศาได้เนี่ยครับมาดูครับตรงนี้ก็บวก ความร้อนอาจจะเป็นฮีตเตอร์ได้หรือเปล่า อ่าได้ถึงสามสิบไม่ได้เป็นฮีตเตอร์นะครับตรงนี้ก็ปรับลดถึงได้ถึงอ่าเดี๋ยวดูก่อนครับได้เท่าไหร่ ได้ถึงสิบหกองศานะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อเย็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลมดูดออกไปเนี่ยครับ ลมดูดดูดเหมือนดูดแล้ววนทำมากับความเย็นตัวนี้ก็จะเป็น ท่อร้อน เนี่ยครับท่อร้อนดูดดูดมาแล้วก็ออกนี่ดูดดูดมาแล้วก็ออกนี่อ่าประมาณนี้ตัวแอร์จบไปแล้วนะครับตัวแอร์ก็ไปดูที่รีวิวได้นะครับ เรื่องของตัวแอร์เนี่ยครับไปดูดูได้ ส่วนตัวแบตตัวนี้สองร้อยแปดสิบสับสนไปหมดสองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับตัวนี้น้ำหนักก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ในชุดนะครับจะมีนี่ครับที่ชาร์จไฟแบบนี้ให้หนึ่งตัว ชาร์จเร็วนะครับตัวนี้เนี่ยครับเป็นตัวชาร์จนี่ดูเองเลยครับ อ่าโอเคหนึ่งตัวแล้วก็มาเสียบชาร์จด้านหลัง ป้าบเขาให้แล้วเราเนี่ยครับขึ้นแล้วครับเนี่ย แล้วเราก็ชาร์จไฟได้เลย อันนี้ครับโอเคอันนี้ถอดออกก่อนนะครับ อ่านี้อันที่หนึ่งแล้วนะที่อุปกรณ์ที่จะให้ไป ส่วนอันที่สองก็คือตัวนี้ครับ เสียบด้านหลังเหมือนกันตรงนี้ เหมือนกัน ป้าบเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมเสียบนี่ป้าบเข้าไปเสร็จปุ๊บตัวนี้ไปเสียบที่รถเลยครับที่จุดบุหรี่ รถนะครับสิบสองโวลต์ไฟก็เข้าเหมือนกันก็ชาร์จได้ตอนขับรถอ่าต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับ ส่วนตัวนี้ ไว้สำหรับแบตหมดนะครับเสียบปุ๊บ เอาแบตตัวนี้ไปตั้งแล้วก็เสียบขั้วลบขั้วบวกของแบตเตอรี่สตาร์ทรถได้ครับผมสิ่งที่จะได้ไปก็คือมี ที่สตาร์ทรถ ชาร์จในรถแล้วก็ตัวชาร์จไฟบ้านตัวนี้หนึ่งอันอ่าโอเคต่อไปมาดูด้านหน้าครับเรามีสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้นะครับตัวนี้เป็นสองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับเรามีไฟยังไม่ขึ้นนะครับเพราะนี่เป็นตัวต้นแบบเป็นตัวนี่ไฟยังไม่ขึ้นแต่ถ้าเอาเนี่ยไฟขึ้นตัวนี้เปิดเปิดตรงนี้ได้นี่ โวลต์นี่ตอนนี้แอร์กำลังทำงานอยู่แอร์ก็เย็นเลยเนี่ยเย็นเย็นเย็น แล้วก็ ตัวนี้ก็ใช้สิบสองโวลต์ได้เนี่ยครับแล้วก็เสียบสิบสองโวลต์ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยครับ มี ยู เอส บี ให้ตรงนี้สองช่อง แล้วตัวนี้เราจะใช้งานเนี่ยตอนนี้ใช้งานอ่าสองร้อยยี่สิบได้แล้วเนี่ย ก็เสียบสองร้อยยี่สิบได้เลยแล้วก็ใช้งานสองร้อยยี่สิบได้เสียบปลั๊กไฟเสียบอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ตัวนี้ก็สำหรับแอร์ตัวนี้ คือพี่เขาอะสั่งแอร์ผมไปใช้ แล้วเขาก็เลย ทำแบตแล้วก็ทำแบตมาให้ผมใช้บอกว่าเฮ้ยพี่มันใช้กันกับสองตัวนี้มันคู่กันมันใช้มันมันสิบ สิบชั่วโมงโผล่เขาว่างั้นเขาบอกให้ผมอะลองเอาไปใช้แต่ผมเขาก็เลยส่งมาเหมือนแบบเอามาให้ผมที่บ้านอะผมก็เลยว่าเฮ้ยหูอันนี้ราคามันไม่แพงด้วย พี่เขาก็บอกว่าตัวนี้ราคาไม่แพงเขาขายเหมือนแบบเขาไม่ได้ทำขายโดยตรงอะเนาะ ผมบอกราคาก็ได้เฮ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวถ้าสนใจทักมาดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยทักคุยกันในในแชทผมไม่กล้าบอกราคาในนี้แต่แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นก็คือคู่กัน อันนี้แอร์หนึ่งไอยอันนี้ สองร้อยแปดสิบแอมป์อันนี้ก็แอร์ถ้าเกิดจะไปดูรายละเอียดรายละเอียดอาจจะไม่ครบถ้วนหรือไปหาเพิ่มเติมมาต่อแล้วกันผมรีวิวไว้แบบแบบงงๆของผมอะ แล้วก็อยากอยากรู้สเปคอะไรก็ลองเอาไปหาดูมันสเปคมันรุ่นเจ็ดร้อย พี ดี มั้งครับ พี ดี เจ็ดร้อยอะไรเนี่ยครับสักอย่างหนึ่ง โอเควันนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้นะครับผมว่ากับแบตสองร้อยแปดสิบกับแอร์ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องไปทดลองใช้กันที่เอ่อ กางเต็นท์หรืออะไรสักอย่าง ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนมากนี่เหงื่อผมก็ออกเยอะมากเลยแต่แอร์ตัวเนี้ยนี่เย็นครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะยินเสียงลมนะเย็นเย็นแล้วก็ปรับลมได้ด้วย เนี่ยครับ เนี่ยปรับความปรับลมได้สามระดับตอนนี้ก็แรงสุด นี่ ตัวตัวตัวแอร์ตัวเนี้ยนะครับ พี่เขาเช็คมาแล้วตัวแอร์ตัวเนี้ยครับ ตัวแอร์ตัวเนี้ยครับกินไฟไม่มากแต่ก็คือกินไฟผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาบอกผมมา แต่กินไฟไม่เยอะครับและแอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วย มันก็เลยยิ่งกินไฟไม่มากเลยก็คือเช็คกันมาแล้วคือ แบตตัวนี้สองร้อยแปดสิบแอมป์เนี่ยสิบชั่วโมงโผล่เลยครับผมก็คือเขาเช็คมาแล้ว ก็ง่ายๆเลยครับเนี่ยมีสายไฟยี่สิบสี่เสียบเข้าปุ๊บทำงานแอร์ได้เลยจริงๆกับผมมีแอร์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว stop ก่อนข้างๆข้างๆเดี๋ยวผมเอาเอาแอร์ตัวนึงให้ดู อ่ะ โอเคอันนี้ก็คือแบตไอ้นี่แอร์อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยแอร์เดี๋ยวช่างกล้องเข้ามาดูใกล้ๆตัวนี้เป็นสองร้อยยี่สิบเลยนะครับไม่มีสิบสองไม่มียี่สิบสี่นะครับสองร้อยยี่สิบเลยคือตัวเนี้ยเนี่ยเป็นตัวสองร้อยยี่สิบเลยอ้วนๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับอ้วนๆแบบนี้จะอ้วนกว่าก็เสียบไฟบ้านนะครับอันนี้ไฟบ้านเลยแล้วก็เสียบป้าบเข้าไป ตัวนี้เราก็เปิดตรงนี้เลย เนี่ยครับ แล้วก็ทำงานอันนี้คือเป็นเป็นแบบเป็นแบบไฟบ้านนะครับเป็นแบบไฟบ้านเลยถ้าเกิดเอาไปใช้นี่ต้องเอาไปใช้ที่อุทยานหรือว่ามีแบตอะไรหูเย็นเลยครับ แป๊บเดียวเย็นเลยวันนี้ เย็นเลยเพราะมันเป็นไฟบ้านไง ทำงานแบบ จี๊ดจ๊าดมากตัวนี้จี๊ดจ๊าดมาก อันนี้ก็เป็นพกพานะครับเป็นสองร้อยยี่สิบอันนี้มันมีตัวแปลงสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยยี่สิบอันนี้เป็นสองร้อยยี่สิบในตัวก็อยู่ที่แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนอันนี้ ก็คือมาจบการรีวิวจะใช้กับตัวนี้ก็ได้แต่ต้องมันใช้สองตัวมันเปิดแล้วมันมันดึงกันเมื่อกี้มันผมเปิดแล้วมันดึงกัน อันนี้ก็ใช้เป็นผมใช้เป็นไฟบ้านเลย โหเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่เปิดยี่สิบห้าไม่ได้หลอกนะไม่ได้หลอก เฮ้ยเย็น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 แป๊บเย็นแบบเย็นเลยอ่ะ เนี่ย เราจับเลย เย็นเลยอ่ะ
แรง
เนี่ยอันนี้ครับนี่ครับอ่ะท่านผู้ชมดูความแรงนี่ลมมีลม ผมยังไม่รู้จะบอกผ่านไปข้างในยังไงว่ามันเย็นแต่มันคือมันเย็นอ่ะมันเย็นทั้งสองอันเลยอ่ะ ก็จบรีการรีวิวแล้วกันอ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวแบบงงๆแล้วก็ช่างกล้องแบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็เรารีวิวแบบว่าบ้านๆนะลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วกันยังไงฝากผลงานด้วยครับฝากติดตามด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับไปแล้วครับ